อะไรอ่ะ
ได้ครับ ฮะ
เบบาดู สักกา
ไอหลอดเพื่อนขอลองยืมเทสลาหน่อย
ประตูรถเนี่ยครับ
อ๋อ โอเคครับ
ขอยืมเทสลา
เม่งครับ แล้วกูรถขับรถอะไรครับเม่ง
นี่รถไส้กรอก
รถอะไรอ่ะ
รถนั่งหกเพื่อนคอนเทนต์เพื่อน
พี่แบ็คมีคนเนียนพี่แบ็คมีคนเนียน
Come on bro ใหญ่
อะไรวะ คือบอลบรใหญ่เขาว่า
มาขึ้นมา
มีเงินแป๊บนึงดิ
รถนั่งหกนี่ไปได้ปะ
แมวนั่งสองคน
รถตั้งใหญ่นั่งก็สองคน
มึงก็แค่ขับตามมันแค่นั้นเองมึงคิดว่าคันนั้นมันจะหนีกูหลุดอ่ะ
กระถู
แมว นั่งหลังดินั่งหลัง
เฮ้ยไอ้เอ๋อนี่ใครเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เอ๋อนี่ใครวะ
เอ้าไอ้ที่มึงด่าพี่ไฮทำไม
มึงดูมันเอ๋อไหมล่ะ
ไม่ไหวว่ะเบลเลอร์เบลเลอร์
เยสรถไอ้นี่พนาบาเรื่อยว่ะ มันยิงตกมันลงไปซ้ำด้วยมันอ่ะ โอ้ยเต็มปะวะ
อ้าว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 ไอชาติหมา ใครมันพูดอะไรอย่างงี้วะ
พูดอะไรวะ
ด่าพวกมึงทำไม มีใครอยากรับ
ไม่บอกไอชาติหมา
คุณอาด่าใครอ่ะ ว่า
คุณอาด่าใครชาติหมาครับ
ด่ามึงไง หรือมีใครอยากรับปะหรือมีใครเครียดไหม
ช่วงนี้ไปสักมาน่าจะเมายาชา
แล้วบอกไม่ไป
เอายิง ถือว่ามึงเปิด story มึงออกเมืองไม่ได้นะ
มึงว่าเต็มบอก
ไปคาสิโนป่ะเผื่อมีนักเลง
เอาดิมันไม่มีใครกลับ
ลองไปไหมลองไปไหม ไปไหมเอาไปไหม
มึงลองไปคาโน
ขึ้นมา
ไปไหมไปไหมอ่ะ
นักเลงเต็มหมดช่วงละ
ไปดิไปดิ
แต่นักเลงนะกูบอกให้
ไอชาติหมา
กล้าไหมอ่ะกล้าไหมอ่ะ ทรงไม่กล้า
ไม่ไหวไม่ไหวด้วยกูว่า
ไปไหมคาโนอ่ะจะยิงทรงนี้จะยิง
ขึ้นดีขึ้นดี บอกนะว่าแถวนี้
มึงจะเลือกทางไหนวะไอ้แบ็ค คาโนกับทางซ้าย
คาโนดีกว่าน่าจะมันกว่า รู้ป่ะพวกผมลองเป็นประชาชนอ่ะแบบเล่นทดสอบแบบพูดแค่ไปเตะมันทีเดียวแม่งด่าแล้วอ่ะ
ว่าพี่หายไม่กล้าหรอก
ลำบากจังว่า
บำเพ็ญ 5,000 ครั้งไอ้เหี้ยเข้าตูวิน
ไอชาติหมา
แม่งก็ให้เยอะเกินไอ้เหี้ย
สงสารว่ะ
พี่หมู
นี่ทีเด็ดเลยข้างหน้าเนี่ยคุณอากล้าปะ
กล้าปะกล้าปะสีชมพู
ข้างหน้าเนี่ยทีเด็ดเลยน่ะข้างหน้าเทล่าดำอ่ะเทล่าดำอ่ะ ไอ้แบ็คขึ้นมาแบ็ค ไอ้แบ็คขึ้นมามึงอย่าไปยุ่ง
ฮัลโหลครับแถวนี้มีนักเลงปะ
กูว่ามันเต็มบ่
มันรู้
มองหน้าทำเฮียอะไรสัส
ยิงไหมพี่
มึงมองหน้ากูเงาด้วยคนไหมล่ะ
ยิงกูไหมอ่ะ
มึงมองหน้าทำไมอ่ะขอโทษดิ
ขอโทษครับ
เอออย่าทะลึ่งสัสมึงเงาด้วยคนไหม
ไอแฮปนะ
อ๋อแฮปนี่หว่าโอเค อย่าให้เห็นอีกนะไอ้พวกมองหน้าเนี่ยฮะมึงมองอีกแล้วนะ
มึงว่ามัน
หลุดอีกแล้วนะ เหี้ยนี่แม่
นี่มี
มีตัวไหนเจ๋งอีกปะ
อยู่ไหนวะไม่เกี่ยวหัวทองกูเห็นอยู่ วันนี้ ไปแลแม่งเลยดีกว่า
เล่นไหนวะ
กูนึกว่าเก่งนะไอ้เหี้ยพี่อายคุยกับคนรู้จัก
เออ
เก่งปลอมด้วยว่ะ คุยกับคนรู้จักด้วยว่ะ
กระทืบกันเองดิ
เอออยากกระทืบมันเองดิกูว่าเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่
เดเวลล่างไหมล่ะแบบเอางี้เลยปะล่ะกลางเลยปะล่ะ
เบลล่าของ
มาดิกูเดินโยกเลย
มัวกล้าไปแบบกูว่าเก่งกับคนรู้จัก
ไม่กล้าไอ้เหี้ยกู
รู้อยู่แล้วคนรู้จักไม่เอาเรื่องอ่ะ
เอาเกาะมาเอาเกาะกับเอดี
มาเรียกอะไรอ่ะ
เอ
กูให้หมดตัวเลยอ่ะ
750
เนี่ยแซมบ้าจริงค้าข้างหลังเนี่ยแซมบ้าเนี่ยเอากล้าไหมเอา
มาดิไอ้เหี้ยชาติหมาตัวไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งไม่เราจะใช้ไอ้นี่ไปเปิด MK ไปเอา MK ดีกว่า
ใช่ไอ้นี่
ไอ้แซมบ้าไง
ไม่อยู่เว้ย
ส่วนใหญ่มันอยู่ไหนเบลล่างเหรอ
งัดร้านตามงัดร้านอ่ะกิจกรรมอ่ะจะด่ากิจกรรมก็โดนนี่อยู่ดี
ไปเบลล่าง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 
มันจะอันนี้เปล่ามันจะรู้เปล่า
เบลล่างจบเลยว่ามีหมดอ่ะ
ทุกแก๊งอ่ะยังไงพวกแซมบ้าแอร์ดำมาแอร์ดำมันจะมาแอร์ดำได้ปะ
เออ
ที่มันกวนตีนอาบ่อยๆอ่ะด่าอาเบียวอ่ะ
มันไม่ด่ากูหรอกครับไอ้เหี้ยนั่นมันด่าแค่ใน story
เอ้าแล้วไม่ใช่ตอนนี้มันจะด่าทำไม
ก็กูอยากด่า มึงเอาด้วยคนไหม
ไม่เอาครับคุณนะขอโทษครับ
มึงว่าเต็มปะวะคุณดูครับ มึงว่าเต็มปะวะ ส่งแม่งไปบำเพ็ญอ่ะ นู่นอ่ะเป็นพันอ่ะ
มีกระสุนปะ
เพื่อจะยิงเหรอ
อยากยิงไม่มี
ส่งแก๊งหมดแล้วดิ
เอากระสุนมากระสุนมึงอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย มี
มีใครมีที่อะไรป่ะแถวเนี้ย ไม่มีใครเก๋าเลยนี่หว่า
ข้างหน้าคุณนะข้างหน้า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 
ว่าอยาก
นี่
ตีน่ะ
คุณนะ MK เนี่ยข้างหน้ากล้าปะเนี่ย
น้อง
นี่ ไม่ใช่คุณนะนู่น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 คุณนะ
โลเสียงดัง
ใครพูดวะ
ใครแหลมอะ
ไอ้แหลมอะไรวะ
ไอ้แบ็คมึงไม่ต้องยุ่ง
รับสายไฟรับของเกาะครับ
ใครแหลมวะ
ใครแม่งแหลมท้าไปตัววะ
อะไรวะ
มีใครเก่าบ้าแถวเนี้ย อยากโดนส้นตีนเว้ย จะแก๊งหรือประชาชนก็ได้นะจัดได้หมด
เย็ดแม่
ใครอยากเอาปะ หรือมึงอยากเอาอ่ะ
พูดอย่างนี้ไม่มีใครไปเปิดมันเลยเหรอวะ
ไอ้นะ
ไม่มีใครไปเปิดมันเลยเหรอ
ทรงตึงจัดเลยพี่ทรงตึงจัดเลย
ทำทรงพูดแบบกว้างๆไม่ครอบคลุมนะไม่กล้าพูดชื่อ
มึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมมึงไอคนพูดอะเอาไหม
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยไอคนเงียบๆจะเอาด้วยคนไหมล่ะ
MK นั่นแหละข้างหน้า
ไหนตัวไหนเก่าวะเฮ้ยเองเก่าปะวะ MKK พี่อยากโดนต้นตีนอ่ะจัดให้หน่อยได้ปะ
ผมไม่เกี่ยวนะ
ครับพี่ไม่เก่า
กูโดนเขาว่าทืบอ่ะ
ไม่ครับพี่ไม่
ประชาชนนะ
อันนี้ไม่ได้อยู่ใน lk นะครับ
ทั้งแกงก็ได้นะ
ประชาชนนะบอกก่อนนะ
ประชาชนนะครับไม่อยู่ใน lk
อยากโดนอ่ะ
กูอยากให้มันโดนสักทีว่ะ
อันนี้ไม่ได้อยู่ใน lk นะนี่ผมพูดจริงๆรับประกันเลย
ประชาชนคนเดียวเนี่ย
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับแก๊งแน่นอนครับ
อยากโดนกระทืบอ่ะจัดให้ได้ปะ
ไม่เป็นไรครับพี่ให้เกียรติพี่ดีกว่า
ครับผมน้องชายเอ้ยเอ็งตาถึงนะ
3583
เอ็งน่ารักว่ะเอ็งชื่ออะไรวะ
ชื่อเบคอนครับเบคอน
เออเอ้ยเอามันเข้าแก๊งเลย
thank you
มันใครวะ
ไม่มัน
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
มันเมาเปล่าวะไอ้เหี้ย
มึงจะเอาด้วยคน
น้องกระทืบมันเลยมันอยู่คนเดียวมันไม่ได้อยู่ในสล็อตพี่
ไม่เป็นไรครับพี่ให้เกียรติพี่เขาดีกว่า
โอ้เอาเลยน้องแก๊งมึงตีเหมือนแบบตีแมลงวันอ่ะ
มึงใส่ดิ
ไอ้เยี่ยมแมลงวันเลยตัวนั้นอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับแก๊งจริงนะไม่ได้อยู่แก๊งจริงมึงแกล้งกระทืบมันดิ
จริง
มึงอย่าไปกลัวมันเยอะดิ
เอาขำพี่อะไรสัตว์
ให้เกียรติพี่เขาดีกว่า
อ๋อคือรวมหัวกันจะกวนส้นตีนกู
อะไร
เกี่ยวอะไรกับ
เกี่ยวอะไรเป็นอะไรไปเรื่อยคิดเยอะจัดอ่ะ
ไอ้ที่ผมก็แค่ไอ้นี่เขาบอกเขากลัวผมเรากระทืบไงเขานึกว่าอยู่ในแก๊ง
ไม่แล้วเมื่อกี้ใครพูดอ่ะคนไหนพูดตอนแรกอ่ะที่พี่ไฮลงมา
ไอ้เหี้ยเสื้อดำนี่ปะวะเฮ้ยน้อง
ปล่อยเขาไหล
กลัวโดนจริง
แกล้งมือไอ้สัตว์เดี๋ยวอย่าให้กูเจอชีวิตจริง
อุ้ยกลัวไม่ใช่ละกูเมาแล้วไอ้เหี้ยคุณอาขึ้นรถดีกว่าครับคุณอาขึ้นรถดีกว่า
เริ่มบานปลายแล้วครับเริ่มไม่ใช่แล้ว
คุณอาขึ้นรถดีกว่าครับไม่ปลดล็อกรถเดือนเลยไปก่อนเลยชีวิตจริงเนี่ยไปก่อนเลย
ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
คุณอาไม่มีนะครับบริบทพูดอย่างงี้ไม่ได้นะครับ
มันไม่ได้นะครับมันแจ้งโดนใบแดง
มึนหรือเปล่าครับอันนี้มันไม่ได้เล่นนานหรืออะไรครับ
นี่หลุดคณะที่เราจากคณะ MK
ชีวิตจริงไม่ได้ครับ
ชีวิตจริง
มันไม่ได้
จริงกูเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นอะไร
อะไรมันเป็นคำ
คิดมาก
เปรียบเปยโอซี
เครียดป่ะเครียดป่ะ
นั่นไงไม่เครียดเอาไปหนึ่งบำเพ็ญ
เอาไป500
ไม่มันเครียดไหม
ไม่เครียด
เออดีแล้ว
เห็นกูเห็นเล่นแต่กับคนนั่นอะเมอบ้างอะไรบ้างอะ
ไม่แบบมีตัวเจ้าเลย
หลักกลางไอ้ที่หลักกลาง
กูไอ้เหี้ยก็กูท้าหมดแล้วกูช้อมชนอยู่แล้ว
ช้อม
ช้อมชนอยู่แล้ว
ช้อมชน
พวกช้อมที่ช้อมชนไอ้สัส
ทำไมไม่มีใครกล้าพี่ไฮเลยวะ
เออเหมือนรู้จักบารมีแม่งค้ำคอจัด
ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่รู้จักกูได้ยินกูตีแม่งก่อนเลยอะตามทรงจัดอะ
กล้ากูไอ้เหี้ยกูรุ่นใหญ่นะมันรู้จักบารมีกูอะ
ผมสมมติได้ไหมพี่ ถ้าสมมติพี่ไฮโดนจริงๆทำไงอะ
โดนดิไอ้เหี้ย
เขาไม่ใช่เขาแค่เกลียดเขาไม่ถือสาหรือเปล่า
เออเขาไม่ศึกษาคนบ้า
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแบ็คปูนนะไม่ออกอ่ะไม่ได้บนคาโนวะ
เนี่ยไอตัวนี้ตัวเราเลยตัวที่มานั่งอยู่
ตัวไหน
ใช่จริงอันนี้จริง
เออคุณอาเอาดิ
สะกิดคือติดอ่ะ
นั่นน่ะริมสาริมสา
ไอ้นี่แหละใช่เลย
ไอ้นี่เขาบอกว่าคุณอาเขาบอกไอ้นี่เขาไม่มีใครกล้ายุ่งกับมันนะมันเล่นสุดนะ
อ่ะบอกก่อน
เฮ้ยเองอะได้ข่าวเก่ามากเหรอน้องโอ้เหม่อไอ้เหี้ยนี่มันเหม่อแล้ว
บนโลก
โอ้
บนโลกไง
ทำทรงอะไรเดี๋ยวคุณอาครับมันเพิ่งทั้งไม่กี่วิเอง
หน้าป้ายสองคนครับคุณนะหน้าป้ายสองคน
เออ นู่นอะไรมึงดูดิว่ากล้าไม่กล้าดูตรงนี้แหละมันอยู่แล้ว
กูไม่กล้าเอาจริงพูดจริงเนี่ย
นะ นะ
หัว
ตัวไหนเฮ้ยน้องเฮ้ยฮัลโหล
เอาแม่งสักทีดิไอ้สัตว์
ฮัลโหล
ไม่มีใครเปิดมันหรอกไว้
ปะอยากโดนแบบ
เปิดแม่งสักทีดิไอ้สัตว์เอ้ยกูอยากดูอ่ะ
ติ่มจังวะ
อาก็บอกดิอาเป็นประชาชน
กูประชาชนมึงติ่มอะไรโอ้อะไรของมึงวะ
เฮ้ยอาแม่งของจริงๆนะประชาชน
ทำไมไม่มีใครกล้าวะมันบอกว่าอะไรมันบอกว่าอะไรพี่ไอ้
เอาครับพี่มันเรียกกูพี่อ่ะ
ได้เหรอวะ
เหมือนพี่นายมีอำนาจอะตอนเนี้ยไม่มีใครกล้า
พี่นาย
โม่
ไอ้พี่นาย
พี่นาย
กูถามจริงอะมีแก๊งไหนกล้าพี่ไอ้บ้างวะ
ไม่มีนะ
ทำไมวะอะไรค้ำคออยู่วะ
ตำรวจปะ
เออตำรวจดิเออตำรวจเอาปะ
อะไรค้ำคออยู่วะ
สีชมพูดิ
สีบัว
เผื่อมันเอา
ลองไป
เฮ้ยมึงนักเลงเปล่าวะไอ้หนุ่มหรือคนขับก็ได้นะอยากโดนกระทืบอะจัดให้ทีดิโดนทั้งแก๊งอะ
ไอ้บอลเหรอ
ใครเอามะไม่ใหญ่น้องพี่
ประชาชนนะครับประชาชนนะครับ
ประชาชนนะครับอันนี้ผมการันตีนะครับเขาคือประชาชนนะ
ประชาชน
ไม่มีเรื่องเข้าแก๊งเด็ดขาดครับ
มันน่าโดนสักทีอ่ะ
เช็คได้
มึงการันตีมึงกระทืบมันทีดิ
อยากโดนว่ะไอ้เหี้ยอยากโดนห่ออยากนอน
ประชาชนนะครับประชาชนนะครับ
มีใครกล้าวะแถว
อันนี้ผมพูดจริงนะ LK ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ไม่เกี่ยว LK นะครับกระทืบไปก็ไม่มีการตามเก็บนะครับ
ครับผมไม่มีตามเก็บนะครับสักหน่อย
อยากนอนเปช่วยอยากนอน
ครับว่าไงครับ
45 นาทีครับ
ค่ะพี่เทล
อุ้ยขอบคุณครับ
เย็ด
ใครวะ
ใครวะ
เนี่ยได้นอนห่อยาวๆเลยค่ะ
ทำไมจี
เอาเลยครับ
ไอ้พวกนี้
ผมไม่
กระโปงครับ
ถึงที่จีดีกว่าปะ
เอาแบบตามตรงนะครับ ผมรู้จักกันนะครับ ผมเลยไม่ตีแต่ใครอยากเอาก็เอาเลยครับเนี่ย
ใช่
ผมไม่เกี่ยวนะครับ LK ไม่เกี่ยวนะครับ
ผมจ้างกระทืบมันหน่อยเถอะ
สักทีได้ไหมครับสักที
เอออยากนอนเปสัก45 นาทีจัดให้หน่อยได้ปะ
อุ้ย
มีใครกล้าปะกูไปท้าแซมบ้าก็ไม่เอา MKK ก็ไม่เอา ไอ้สีชมพูนี่มันจี๊ดพอบอกว่า
มันจะไม่มีใครกล้าเลยเหรอในเมืองเนี่ย
โอ้คิดนานงี้ไม่กล้าไปดีกว่า
พลังเลอยู่ป่ะเอาดีป่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครกล้าพี่ไอ้จริงเหรอวะกูอยาก MKK ทุกที่มันไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ย
แซมบ้า
เดี๋ยวมันระแวงวะมันระแวงเป็นแบบเมื่อตอนเย็นอีกวะ
กูขอแบบ
มันรู้ไงว่าอาอยู่แก๊งไหนมาก่อนมันกลัวโดนตามเก็บเว้ยมันไม่เชื่อหรอก
ไอ้แก๊งสีแดงไงไอ้อะไรวันๆอ่ะ
กูอยากปลอมตัวที่หมายและให้ใครสักคนอ่ะ ไปหาประชาชนมา
กูอยากโดนกระทืบจัด
ให้แม่งเอากับพี่ไอ้สักมาเลยอะ
สวยครับอา คิดว่าครับพลดูอยู่
เอาแก๊งไหนดีวะ
สีแดงสีแดงสีแดง
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดง
คุณอาครับอย่าใช้บารมีโอเคครับลงครับลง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 ครับ
ไม่มี
เก็บสายฟ้าด้วยดิ
แก๊งมึงอะ
ลงก็ไปสิครับ
ไม้ดิเออนั่นแหละไปไปไป
เอ้ย เฮ้ยอย่าใช้ skin แชมป์ดิ เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ย
มึงหาหน้ามาสักคนเอาเรื่องแม่งสักคนดิ
เออ
เอาแม่งหน่อยปะ
เอาใครดีวะ
ผมไม่ด่าทำตรงด่านะใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงต้องหาประชาชนคนอื่นอะใครก็ไป
ไหนได้ปะ
ผมมีลี่อยู่ฮัลโหล
มันจะมาห้ามทำไมวะโอ้
เอ้ยนายกอันนี้
ได้เดี๋ยวจัด
เฮ้ยเสียง
เอาเลยครับเอาเลยครับผมไม่เกี่ยวครับ
เฮ้ยหนีดิเดี๋ยวมันตามกู
เหมือนหนีได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยนายกที
เอาตำรวจได้ไหมอาคือมีเรื่องกับตำรวจนี่
ไม่กล้าหรอกว่าไม่กล้านายยินอะไร
ไม่กล้าเลยไม่กล้าตำรวจเว้ย
ตรงนี้พี่ไฮไม่เอาอ่ะ
กูบอกตรงไม่กล้าตำรวจกูบอกตรง
กล้าไหมอ่ะกล้าไหมอ่ะ
โอ้อินอะ
ไม่กล้าไหมเอา
ชิว
เอาเลยนะ
เอาดิ
ๆให้กูทำอะไรอะ
เอา
กู
ก็ทำแบบ
เลยยัง
ก็ทำเหมือนประชาชนอ่ะ
เออเอาบ้าตรงนี้
กล้าป่ะ
เออได้ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเยสยังรอ
เย็ด
ขออันนี้ได้ป่ะถ้าใครมาแบบขับไล่อ่ะบอกแม่งมันจะเอาใช่ป่ะอะไรเงี้ย
เฮ้ยมึงซ่อมรถก่อนไอ้เหี้ย
รถน้ำมันก็จะหมดเนี่ยเติมน้ำมันก่อนนั่นไม่ไปหาซ่อมเติมน้ำมันก่อน
พี่
เออแค่ไม่เกี่ยวทีมันไม่มีใครเอาหรอกเหลือทีเอง
เฮ้ยซ่อมก่อน
เอออย่าโลกสิครับคุณอาครับมันไม่มีใครมาเอาหรอกตอนนี้ไปเติมน้ำมันก่อน
นี่กูไม่มีปืนนะกูบอกให้
กูว่าไม่มีนะบอกก่อน
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่ขอแบบใครตีกูโดนกูทีหลังอ่ะคุณอาพูดอย่างนั้นได้ปะ
เออได้เอางี้นะครับคุณนะ
เออ
ไม่กล้าหรอกว่า
ไม่กล้ากูโดนปั๊มเพน
เออเอาดีเอาดีพี่เอาดีพี่ไฮ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยใครมีกล่องซ่อมปะ
ซ่อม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 เลขอะไร
กล่อง7 7 7 7 7 2ตัว อุ้ยไอ้ซ้ำมันจะมาไล่ด้วยตำรวจด้วย
มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
อุ้ยโอ้โหมันรีบอะไรกัน
อย่าพึ่งดิ
เก็บก่อนครับเก็บก่อนเวลาครับเก็บเวลา
เอ้ยขอก่อน
ยัง
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ขอก่อน
ใจเย็น
มันถูกเฮ้ยน้อง
ไอ้จิมปลดล็อกได้จิม
รอดิ รอดิ
รอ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 ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น1,000 1,000 1,000
เฮ้ยเฮ้ยอย่ารีบดิ
ตามคิวดิ
เฮ้ยรอดิรอดิ
อย่ารีบดิ
ใจเย็นครับคุณอามา
มีใครเครียดไหม
มีใครเครียดปะมีใคร
หนึ่งสองสาม
แหวกแล้วที่ก็ส่งไม่ได้ดิ
อย่าไปโกงอย่าไปเครียดโอ้ยไอ้เหี้ยเทลขับรถ
ไอ้เหี้ยเทลขับรถ
กูจึกกว่ากูจึกกว่าไอ้เหี้ยเทลขับรถกูจึกกว่า
พี่เร็วคันนี้พังง่ายนะพี่
โอ้
เทลขับเป็นปะเนี่ยน้อง
อุ้ยเตียนะอาอย่าไปบ้า
จะไปพูดให้ฟังหน่อยจะทำให้ดู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่อย่างบังเลยไอ้เหี้ยแดงๆเนี่ย
หมังหมาเลี้ยวหมังหมาเลี้ยว
ผมเองขอเม็ดเดียว
ลบสี่ลบสี่ตาม
อุ้ยดูมันเหินลงแล้วไปแล้วเว้ยเทลไม่โหดเหรอเฮ้ย
หลุดหมดไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
ของจริงว่ะไอ้เหี้ย
เป็นไงครับคุณอา
เก่งนะเนี่ย
นานๆทีของจริงก็โชว์กัน
ว้าว ผมมัน20 นาทีเลยกูจะไปนอนอยู่แล้ว
เออมันตายก่อนอยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้กระสุน10 แม็กนะอ่ะดูดิ
ใช่เหรอ
ถ้ากระสุน10 แม็กเลยเหรอ
เฮ้ยเราเอาดิ
ไอ้สุนเลยติมเนี่ยแหละ
เราเอาดิเราเอาดิ
ไอติมไว้ก่อน
ไว้ก่อนไอ้กูไว้ก่อน
เฮ้ยมึงชนทำไมอ่ะ
เทล
กูเห็นภาพมันวาร์ปอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
มึงเหินไปตึกไหนไป
ไม่กูจะเหินขึ้น TikTok ใหม่เลย
เออไปเหินขึ้นซ่อมก่อนไป
เทคเดียวนะ
มันจะถึงไหมพี่ถึงใช่ปะ
ไปไหนอ่ะ
เทล TikTok บ้านมึงเหรอ
มันบังเว้ยอันเนี้ยกูรำคาญละ
ว่าไม่ใช่
ลายนี้ครับคุณอาครับ
ว่าไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย
กูว่าไม่ใช่ว่ะเทล
มันไม่ใช่พี่เทล
ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่เลยนะแบบนี้ไม่ใช่เลยนะ
เทล
เทลเทลเทล
เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยพี่ทูน
เทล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 
เฮ้ย
เทลเทลมึงเหินซ่อมก่อนไปไอ้เหี้ย
ไอ้เทลเฮ้ย เทล
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใครล่วงอ่ะ
ไอ้กูล่วง
มีคนหายไปหนึ่งนะ
ไอ้เทลเร็ว ไอ้เทลเหิน
เทลจะพังแล้วเทล
เฮ้ยมึงเหิน
นี่เหินนี่เหินนี่
ไฟขับตามมึงเห็นไหมข้างหลังอ่ะ
มึงก็ยิงมาสิ
กูยิงคนกูยิงคน
เอาเดี๋ยว ไปคนละทางเว้ย
สวยโง่โง่โง่
แล้วเหินเนี้ยนะเหินเนี้ยนะ
เออเหินแล้วซ่อมเหินแล้วซ่อม
จริง
พ่อมึงอะเทล
เฮ้ยใครอยู่มาเนี่ย
เหินขึ้นไปซ่อมครับคุณอาเป็นอะไรอ่ะ
ไอเทลรีบซ่อม อุ้ยอีควายเอ้ยมึงลงไปก่อนนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงรถขับไปอยู่ชั้น
ไม่ลง
ก่อนค่อยซ่อม ไปชั้นสาม
ไอ้เหี้ยกิมล็อกรถไอ้เหี้ยกิมล็อกรถ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยโง่ชิบหาย
ดักดาน
ไอ้เหี้ยกิมล็อกรถไอ้สัตว์
โอ้ไอ้ควาย
โอ้ยเหี้ยวิทูลมึงต้องชนให้พังแล้วมึงก็ลงไปซ่อม ขึ้นไม่ได้อยู่ดีว่า
มันจะเลื่อนไอ้เหี้ยกิมล็อกรถ
พวกมาช่วยดิ
เรียกพูดในวอลดิครับคุณอา
กูไม่มี
เรียกพูดดิพูดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดดิ คุณอาพูดดิ
ใครมา
จะล็อกรถทำไมวะไอ้เหี้ยคิมอะ
ไปเปลี่ยนรถดิไปเปลี่ยนรถดิ
เทลแล้วเหินนี่ไง
จะเหินทำไมวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเหินนี่ยังโหดอ่ะ
เทลรถพัง
ทำทำไมอ่ะเนี่ย เหินนี่ทำทำไมอ่ะอันนี้ชื่อเหินนะเหินทำไมอ่ะนี่เฮ้ยเย็ด เฮ้ย เหินทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะรถจะพังอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเย็ดแล้วไปขวาไง
ไม่เทลมันพังเทล
เดี๋ยวมันจะให้ทำยังไงครับคุณอาครับรถมันก็เหลี่ยงไอ้เหี้ย มันก็ไม่มีรถเนาะ ถ้ามีปืนป่ะยิงแม่งตกรถเอารถมันไปดิ
ความคิดดีเทล ยิงวัดกันมาเลยวัดเดียวกันมาเลยจอด
นะคุณอายิงนี่จอดวัดนะ
เฮ้ยกูยิงลง
สวย
เฮ้ยกูล่วงหมดแล้วมึงยิงกูลงมาดิมึงเอารถมันดิมึงเอารถมันดิ เฮ้ยมึงยิง เฮ้ยยิงกูหน่อย ยิงกู
โอ้ยกอกกูหมด
ยิงกูดิ
เรา
ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ย
กูได้หนึ่งหัวนะเมื่อกี้หนึ่งหัวนะ
เฮ้ยใครเจอกูนะเจอกูนะเอา
โอ้ยยังกากไอ้เหี้ยไม่ถึง1 นาทีตาย
เอากูตายแล้วเหรอ
โอ้ยยังกากอ่ะไอ้เหี้ยกิมล็อกรถทำไม
ควายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกิมล็อกรถทำไมก่อน
ขับรถอย่างโง่อ่ะ
คุณอาครับแฟนคุณอาครับ
พี่เทลอยู่ไหนครับพี่
ไอ้เหี้ยกิมมึงล็อกรถไอ้สัตว์
ยังไงไงเอาขึ้นดิเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 พี่ไอ้พี่ไอ้
คุณอาคุณอา
คุณอาคุณอา
หายละ
เร็ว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 สวยเลย
ไปไงเนี่ย
โชคดีนะน้องไอ้แบ็คเขาจะยิง
เออ
ไม่มีปืน
หรอคะ
อุ้ยเฟอร์สวยรอดหมดสวยอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ไอ้เราจะไปยังไงเทลเอาไง
มึงก็ไปดิเออดิ
ไอ้คิมนี่ไอ้คิมมาแล้วเนี่ย
โอ้ยคิมมาแล้วไอ้คิมมาแล้ว
ลงแล้วครับ
ลง ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกครับปลดล็อกปลดล็อก
ปลดล็อกครับลงแล้วครับ
ลงดีๆไหม
น้องครับมีนาโนครับ
ลงครับลง
ดีๆไหม
เฮ้ยก็ไม่ปลดล็อกอ่ะ
ไม่ปลดล็อกให้กูแล้วก็บอกให้กูลง
ไอ้เหี้ย
ไอ้กิมมึงซ่อมรถดิ
ไม่มีรถไม่มีกล่องซ่อม
มึงก็ปลดล็อกดิมึงปลดล็อกดิกูจะซ่อม ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงล็อกทำไมวะซ่อมรถกันไม่ได้
เออไอ้เหี้ยเพราะมึงตัวเดียวเลยสัตว์ MKK ได้เลยเพราะมึงอ่ะ
ฮัลโหลพี่
ใครเหินอ่ะ
เอากล่องซ่อมมาดิเอากล่องซ่อมมาดิ
คุณอามันมึนเหี้ยอะไรวะ
มึงก็มากับกูดิ
เออมึงก็มากับกูดิเออมึงจะเสียตังค์พามันเป็นอะไรอ่ะ
อีหนูขึ้นมารถกับพี่นี่
ขึ้นมา
ไปขับรถเขาน่ะ
คุณอาขึ้นมา พาไปหาเรื่องใหม่ดีกว่าไป ไม่เห็นได้เรื่องเลยนอนอะไร
วะ
ผมไม่กล้าบอกเว้ยไปหาเรื่องจริงไม่กล้าไอ้แบ็ค
เฮียมันไม่ไหวกับกูหรอก
ไม่กล้า
ใครเอากับกู
ไม่กล้า
ก็รู้ไม่กล้า
มันกล้าลองไหมล่ะ
มันไม่มี
เราปลอมเสียงดิมันเอาแน่
มันไม่เอา
มันกลัวบารมีโอเค
มันกลัวกูนั่นแหละ
ไม่ใช่อ่ะ มันกลัวบารมีโอเคโธ่
ภาพแก๊งอย่างควายเลยใครเขากลัว
ถ้ามีกล่องซ่อมนี่กูหลุดหมดอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยกล่องซ่อมก็มี
เอ้ยถ้าไอ้กินมันปลดล็อกรถอ่ะ
โดนเวลาผมโดนยิงตกอ่ะไม่รู้มันจะให้แม่นขนาดนี้
มันกลัวรถหลุดเหรอวะ
บอกอะไร
นี่คาสิโนรอบท้ายเลย
ไม่เอาแล้วไอ้เทียวกูจะนอน
ไม่กล้า
เดี๋ยวกูไม่กูจะตีสองแล้วไอ้เหี้ย
ทรงกลัวโดนฆ่าและโดนลูบอ่ะ
เอางี้ด้วย
ว้าว
ตีสองไปนอน
โอ้ยกูไม่กลัวหรอกครับแต่ถ้ากูโดนหลุมกูว่า UUIT ไม่สนฮะ
ไม่กล้าหรอก
กูกล้าเห็นไหม กูจะไปแล้ว
ไปไหนก็เนี่ยไปส่งคาสิโน
ไปนอน
ไม่ถึงนาทีกี่บาทเลยมันค่าหัวกี่บาทกี่พัน เป็นโจรสลัดที่กระจอกจัดอ่ะ
ใคร
ค่าหัวอย่างน้อยอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยมึงขับรถอย่างควายถ้ากูขับไม่มีโดนไล่จี้ตูดได้อ่ะ
มันล่วงตั้งแต่แรกอ่ะ
สภาพ
เฮ้ยอ่ะขวามือเอาดิ
สีน้ำตาลแกงน้องใหม่สีน้ำตาลแกงน้องใหม่
เฮ้ยน้อง
อันนี้อ่ะลงอย่าบารมีโอเคดิลงสีเทาอ่ะเด้อ
แก๊งนี้มีใครเก่าปะครับอุ้ยอยากโดนกระทืบครับจัดให้หน่อยได้ปะ
อุ้ย
อยากโดนกระทืบอ่ะจัดให้หน่อยได้ปะ ติ๋ม
มันไม่มีใครเอามันเลยเหรอกูหมั่นไส้ว่ะตอนเดี๋ยวรอบหน้ากูปลอมตัวมาเอาแม่งเลย
กวนตีนเหรอครับ
เฮ้ยประชาชนแหลมมาแก๊งไม่ได้นะระวังนะหนุ่ม
มึงเอาด้วยคนไหมล่ะ
ระวังยับนะเอ้ยใจเย็นนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
พี่เอาเคพี่
เอาน้ำตาลสั่งสอนมาหน่อยได้ไหมครับ
พี่แบ็คไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
มันไม่มีใครสนใจกูเลยว่ะไปดีกว่า
ไอ้แบ็คไปกูว่าเขาไม่ถือสาคนไม่เต็มว่ะ
หรือมึงยาวด้วยอ่ะ
ไอ้แบ็คก็เดือกว่า
ใช่ครับพี่ไทย
ทำไมวะ
เอาด้วย
ทำไมไม่มีใครเอาเลยวะ
เนี่ยเทค
โอ้มันไม่เอา
อ่ะไปดิ
เทคครับเทคครับ กระทืบประชาชนให้ผมได้ไหมครับ เนี่ยครับในรถนะครับมันเลื้อนนะครับกระทืบให้ผมได้ปะ
เอามาละเอาปะ
เนี่ยตอนนี้จีบุตร
เนี่ยอันนี้ไม่อยู่แก๊งผมนะครับอันนี้ผมนี่ได้เลยรับประกันได้เลย
อยากโดนอ่ะจัดให้หน่อยได้ปะ
เนี่ยประชาชนอุ้มมันหน่อยได้ไหมไม่เอาเลย
เอาถุงห่อไหมผมมีถุงห่อ
ถุงห่อพร้อมอ่ะ
นอนไปสัก45 ทีจัดให้หน่อยดิ
กดเค
ทำไมไม่มีใครเอามันเลยวะทำไมวะเขาไม่ถือสาคนบ้าเหรอวะ
เออกูว่างั้นอ่ะ
ไม่เว้ยประเทศนี้ไม่มีใครกล้าพี่ไฮเว้ย
มันกลัวกันเว้ยเพราะแบบมันกลัวพวกมิจฉาชีพแบบปลอม
ไปสตาร์ป่ะไปสตาร์ป่ะสตาร์ป่ะ
เออเราสตาร์ไหมครับคุณอา
จะไปนอน
สองคำ
กลัวละกลัวละ
รำคาญนี่
กลัวละไปสตาร์กลัวเลยโอ้ย
เฮ้ยน้องมีตาไหมเนี่ยขับรถอ่ะ
เฮ้ยจะขับรถมาชนพี่ทำไมเนี่ย ไปสตาร์กลัวโดนอ่ะ
โอ้พี่
พี่ไปไหนวะ
แต่พี่เวลา
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนแล้ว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 
เลยพี่
ไอเทลเราจะเปลี่ยนแท็กเทลเขาถามมึงเนี่ย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วนะโมเปลี่ยนแล้ว
ปรับมันสักทีครับพี่ป่ะให้แม่งรั่วนะ
เอาพี่มาหมู่ไม้ผมทำไมเนี่ย
ปรับมาเลยครับผมไอ้นี่ครับไอเทลมึงผิดกฎอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ดี